ก่อนอื่นเลยยายดาวก็จะมาตรงที่ กาแฟ <laughs> ดื่มกาแฟก่อนเข้ามา คาปูชิโน่ <laughs> my favorite แล้วก็ ของใช้ที่จำเป็นที่ ยายดาว มาซื้อประจำอยู่7-Eleven เนาะค่ะเนาะเราบ่ต้องไปห้างไปหยังให้ยากนะคะ เช่นแม็กกี้นี่ค่ะ แม็กกี้นี่ยายดาวก็จะซื้อไปไว้ให้ลุงเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำปลายายดาวก็จะไม่ซื้อนะคะ ไม่มีที่เก็บซอสเซิร์ชอะไรนี่ยายดาวก็ไม่เก็บ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อไก่ย่างเขาจะมีซองให้ทุกวันนี้สบายๆเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นละ เห็นแล้วแม็กกี้ตัวจิ๋วเนี่ยเห็นไหม แม็กกี้ตัวจิ๋ว เนี่ยยายดาวจะซื้อประจำค่ะ ยายดาวซื้อประจำนะคะ แล้วก็ของใช้อันที่สอง ลืมไม่ได้เลยก็คือ อาหารสำเร็จรูปเนาะ ยายดาวก็ไม่ค่อยกินหรอก แต่ว่า มันก็ ไม่ให้ขาดนะ เพราะเราอยู่โรงแรมนะคะเนาะ ตอนนี้ก็สำคัญนะคะ สำหรับนมพวกนี้ยายดาวไม่ซื้อเลยนะคะ ยายดาวจะไม่ซื้อเลยไม่กินเลยค่ะ ยายดาวจะไปซื้อในตู้เย็นเลยค่ะ แล้วก็ อาหารไมโครเวฟนะคะ อาหารไมโครเวฟ อาหารไมโครเวฟเราก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งแกซื้อแล้วแกจะไปให้7-Eleven เวฟให้เนาะ แกชอบกินนะคะ อย่างน้อยมันก็แก้ขัดให้แกได้เนาะ เจ้านี้เลย สมัยก่อนยายดาวกินได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กินบ่ได้พี่น้องจ๋า มันแห้ง นอนบ่หลับเลยเอสเปรสโซ่แก้วใหญ่ เย็นเจี๊ยบนะคะ พี่น้องจ๋า บ้านเฮาจำหน่ายน้ำแข็งเกล็ดถุงละ8 บาทเห็นบ่เนี่ยค่ะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็น เรากรอกเอาเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะลงมาเห็นบ่คะ โอ้ เรากรอกเอาเรากรอกเอาถุงละ8 บาทนี่ค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นจะมีถุงให้จ้า กับพวกน้ำพวกหยังนี่ค่ะ บ่อึดบ่อยากบ้านเฮาพี่น้อง อยากกินหยังก็ได้กินจ้า ถัดไปอีกเนาะ นี่เด้มุมชงกาแฟเนาะ มีหลากหลายเนาะ เหมือนอยู่ต่างประเทศแหละ อยู่บ้านเราก็มี แถมถูกกว่าด้วย14 บาทพี่น้องจ้า แก้วนี้14 บาทเนาะ ชงเองมีโจ๊กด้วยเด้อมีโจ๊กด้วย มีโจ๊กให้ด้วยสำหรับคนออกกะกลางคืนเนาะ กะ อันนี้ยายดาวกะสิ มีไว้ประจำนะคะ ยายดาวมีไว้สาขานี่มีแล้วเอเซนปกติบ่มีแต่ยายดาวสิมาเอาอยู่ น้ำยาซักผ้าเอเซนปกติไม่มีนะคะ แล้วก็ยายดาวสิซื้อแฟบนะคะเนาะแฟบซองน้อยๆ นี่ค่ะ ยายดาวสิซื้อแฟบซองน้อยๆนี่ค่ะติดโตไปนะคะ ไว้ถ้าซัก ชุดชั้นในอะไรก็ว่าไปนะคะเนาะ นี่อันนี้ก็สำคัญ ปลากระป๋องนี่ค่ะ ยายดาวต้องมีติดโตไว้ตลอดเลย ยายดาวต้องเอาไว้ในโรงแรมนะคะเนาะ เอาไว้ในโรงแรม เวลาเราบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเราซื้อข้าวเหนียวข้างนอกแค่นั้นค่ะมาแล้วก็ เปิดปลากระป๋องกินเลยค่ะ สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันก็มีเนาะ สะดวกสบาย 7-Eleven เห็นปะ มีหมดทุกอย่างค่ะ คันเด้อ อันนี้ก็สำคัญพี่น้อง ถุงดำว่าแล้วก็สิซื้อถุงดำอีกอยู่ อันนี้ก็สำคัญ แก้วพลาสติก จานกระดาษเนาะค่ะเนาะสำคัญค่ะ ยายดาวต้องมีนะคะมีไว้ประจำนะคะ เห็นไหม แก้วโรงแรมมันไม่พอใช้เราต้องซื้อแก้วพลาสติกไปไว้เนาะ แล้วก็ <laughs> ที่ลืมบ่ได้เลยนะคะ <laughs> ก็คือ ยาย้อมผมนะคะเนาะ <laughs> นี่ค่ะยายดาวสิไปย้อมผมเองลืมบ่ได้ค่ะ ยายดาวกับ 7-Eleven นี่เป็นของคู่กันนะคะเด้อ เป็นที่พึ่งของยายดาวอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้หากผู้ใดมักก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะคะเด้อหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ ยายดาวมาแชร์ประสบการณ์ว่าการใช้ชีวิตให้รอดในแต่ละวัน ที่เราเดินทางไปเรื่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของชิ้นใหญ่เรามาซื้อของที่ 7-Eleven ชิ้นเล็กๆติดตัวไปนะคะ เราต้องรู้จักเอาตัวรอดนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตให้ลำบากถึงเราไม่มีบ้านนะคะ ไม่ต้องใช้ชีวิตให้ลำบาก 7-Eleven ตอบโจทย์นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ